ครูเป็นห่วงพวกเรามากเลยนะคะ ครูอยากจะบอกว่า สมการ ความสุขของพวกเราเป็นยังไงคะ ครูไม่อยากให้สมการความสุขของเราเท่ากับเงิน เพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่าถ้าสมการความสุขของคุณเท่ากับเงิน คุณจะเป็นทาสของเงินตลอดชีวิต อย่าให้ ความสุขของเราไปฝากไว้กับเงินนะคะ ครูอยากจะบอกว่าคุณต้องกลับ เข้าไปรู้ ถึงภาวะ อารมณ์ ความรู้สึกที่มีความสุขจริงๆของคุณ อย่างเช่น คุณไปทานข้าว คุณไปเที่ยว คุณไปกินหรูอยู่สบาย คุณสร้างบ้านหลังโตซื้อรถคันโก้ เพื่ออวด เพื่อบอกว่าให้คุณมีความสุข แต่ถ้าข้างในของคุณ จิตใจของคุณจริงๆ สภาวะอารมณ์ความรู้สึกของคุณจริงๆ มันไม่ได้มีความสุข คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้น คุณหามาได้เท่าไหร่ มันก็จะหนีออกไปหมด แต่ถ้าคุณ สร้างสภาวะอารมณ์ความรู้สึกข้างใน มีความสุขได้ ถ้าวันนี้คุณมีน้อยอยู่ มันจะดึงดูดเข้าหาคุณและคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นอย่างมหาศาลเลยค่ะ